มาครับวันนี้มีสินค้าใหม่มาให้เรารีวิวอีกแล้วครับผมครับก็ถือว่ามาต่อเนื่องสำหรับสินค้าครับผมครับสินค้าทุกตัวที่ผมรีวิวเนี่ย ผมจะทำการทดสอบให้หมดทุกตัวก่อนที่จะไปส่งถึงมือลูกค้าครับจุดนี้สำคัญมากครับผมครับการลองใช้การโหลดเครื่องดูสำคัญมากเพราะลูกค้าที่ซื้อไปจากผมถ้าพังขอไม่โทษแบรนด์นะครับขอโทษที่ผมครับผมต้องพยายามลองให้ดีแล้วก็ลองครบทุกอย่างแกะอุปกรณ์ภายในดูว่ามีอะไรบ้างครับเหมาะสมสำหรับที่เราจะขายให้ลูกค้าหรือเปล่าครับวันนี้เราอยู่ที่โปรพัทครับโปรพัทก็ ส่งมาให้เราทั้งหมด3รุ่นรุ่นนี้เรารีวิวไปแล้วครับถือว่าเสียงดีมากนะครับผมครับทีนี้มาอีก2รุ่นครับตัวเนี้ย 7,900 ตัวเนี้ย 8,900 เรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างครับผมครับ2รุ่นเนี้ย ราคาต่างกันแค่หลักพันนะครับตัวเนี้ย 7,900 ตัวเนี้ย 8,900 ครับต่างกันแค่พันเดียวครับผมจะพาไปชมว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างครับผมครับเปิดกล่องกันครับผมครับนี่ข้างในก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับผมครับคือภาพวงจรเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น Class D นะครับนี่ Class D ได้เป็น Class D ผมบอกเลยว่า Class D ข้อดีคืออะไรครับผมครับไม่ต้องทำอะไรครับผมครับใช้อุปกรณ์เท่าเดิม เพิ่มไฟเข้าไป มากขึ้นวัตต์ก็มาเองแล้วก็กระแสก็มาเองอัตโนมัติตัวเนี้ย600 วัตต์มาดูตัวนี้ครับผมปึ๊บ800 วัตต์ทุกคนดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างทุกคนดูครับเห็นไหมครับแทบจะไม่ต่างกันแต่ต่างกันที่อะไรรู้ไหมครับผมครับ หม้อแปลงตัวนี้ใหญ่ขึ้นครับหม้อแปลงเทอร์รอยตัวนี้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วปุ๊บมันมีความร้อนมากขึ้นประวัติมากขึ้น รุ่นนี้ก็เป็นพัดลม2ตัวเห็นไหมครับรุ่นนี้พัดลม2ตัวอันนี้พัดลมตัวเดียวเห็นไหมครับความแตกต่างอยู่ตรงนี้เองครับห่างกันแค่พันเดียวครับผมครับแล้วก็กระแสไฟที่แตกต่างอย่างนี้ครับ69 โวลต์69 โวลต์ข้อดีคืออะไรครับผมครับไฟต่ำเนี่ยเพราะว่าเราจะมีความทนทานแล้วก็ความร้อนไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็แลกมาด้วยความที่ไม่แรงครับผมครับแบบเบาๆได้ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ไฟเท่าไหร่ครับ80 โวลต์เห็นไหมครับไฟขึ้นมาอีก10 กว่าโวลต์ครับผมครับถามว่า ได้ความแรงขึ้นมาไหมแรงขึ้นมา 100% แน่นอนครับแต่แลกมาด้วยความร้อนเห็นไหมครับเขาก็ใช้พัดลมไป2ตัวเพื่อกระจายความร้อนครับผมครับรุ่นนี้ผมก็แนะนำเป็นสายบ้านดีกว่าครับราคาประหยัดดีแล้วก็ราคา save ต้นทุนดีครับสำหรับตัวเนี้ย2รุ่นนี้ครับผมครับโทน Class D ไม่ต้องห่วงว่าแรงแน่นอน 100% สำหรับโทน Class D 2รุ่นนี้ครับผมครับเอามาแนะนำกันครับผมครับใครอยากใช้อยากลองก็ ซื้อไปสัมผัสและลองดูครับผม
อ้ายเคยมีความฝันที่อาจไกลเกินตัว แต่หัวใจอ้ายก็ยังห่าวใส เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ซอยอ้ายเฮ็ดได้ จับมืออ้ายแล้วย่างไปนำกัน อ้ายเคยมีความฝันที่อยากมีรถแห่แต่เงินเดือนก็แค่หลักพัน ฝันว่าอยากสิไปเบิ่งเอกสาวสักวัน พอได้เก็บมาฝันแล้วสานต่อ อยากมีรถแห่เอกซาวด์อยากมีเครื่องเสียงเอกซาวด์อยากไปเบิ่งผู้เอกซาวด์อยากสิไปชัย ภูมิอ้ายสิเฮ็ดให้มันได้ ถึงมันสิยังห่างไกล สร้างรถแห่คันบักใหญ่ ความฝันอ้ายคือเอกซาวด์
เป็นหนึ่ง power และหนึ่งสินค้าครับที่อยู่คู่บ้านเรามานานครับโปรพัทนะครับผมครับผมใช้ตั้งแต่ไมลอยโปรพัทตั้งแต่เปิดเครื่องเสียงงานบ้านจนมาขนาดนี้ครับยังใช้ไมลอยโปรพัทอยู่นะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งสินค้าที่อยู่คู่ประเทศไทยมานานสำหรับแบรนด์โปรพัทครับผมครับ